หรือว่าจำไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกไว้เสมอ ว่าเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมาย ถ้าเราตายเลวก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิ มีนรกและเปรตเป็นต้น ถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดี นั่นก็เรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้า ในด้านวิมานวัตถุ จะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริสุทธิ์มีความสุข ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วเป็นเทวดา เหมือนกับนางเปรตทั้งสองนั้น ท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเราทำลายตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกข์ ตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันคือหนึ่งจุดหลงไหลใฝ่ฝันไปในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสเนื่องในกามารมณ์ อยากได้ในสิ่งนี้เรียกว่าตัณหาเป็นทุกข์ มีความโลภความอยากได้อยากร่ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น ถ้าเป็นพระโยคาวจรก็ชื่อว่ามีจิตติด มีจิตติดอยู่ในลาภ แม้จะหามันได้โดยชอบธรรมจะจิตมันติดอยู่ในลาภนั้นๆก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้ เป็นคนที่สิ้นความดีหาความดีไม่ได้ แล้วก็ความอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากพยาบาท อยากเด่นอยากดีอยากเด่นติดอยู่ในโลกธรรม แล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ป่วยคิดว่าเราไม่ตาย มีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหมวิหารสี่ไม่มีการเสียสละ รวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิด มันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดี จึงน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในมหาสติปัฏฐานสูตร เมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงสักว่าเห็น จิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้น แต่หากว่าเราเห็นอะไรล่ะ เห็นร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่น เราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลก เป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก สิ่งที่เราต้องการคือนิพพาน หาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้ว ทรงอารมณ์จิตไว้อย่างนี้ไม่ช้าดวงจิตของท่านก็จะผ่องใสเหมือนแก้ว เวลาตายแล้วก็ไปนิพพาน ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านนั้นหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไว้เสมอ แล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่ เนื่องในการ จิตจะระงับนิวรณ์5ประการคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นของยาก ดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้ง ฟังแล้วฟังปฏิบัติตาม ท่านทำได้เราก็ทำได้ ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้ นี่มาฟังปฏิปทาของท่านต่อไปโดยย่อ ท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อสุภสัญญา เห็นกระดูกลอยมา แล้วก็พิจารณาเห็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูก ก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจนกระทั่งจิตทรงฌานสี่ เป็นนั้นว่าอสุภกรรมฐานนี้ เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจารณา จิตจะทรงเย็นได้อย่างสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้น แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมฌานมาทำฌานแบบสบายๆถึงฌานสี่ ท่านผู้เฒ่าท่านเล่าให้ฟังว่าท่านจับเอา อสุภทั้งหมดเมื่อได้อธิกังปตุคุลังปฏิคุลังแล้ว ท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่1 ถึง 10จับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนมันขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหน ท่านทำเป็นฌานสี่ได้หมดทุกอสุภ10อย่าง จิตใจทรงตัว เห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมด เห็นวัตถุธาตุต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงาม แต่ถ้าว่าเวลานั้นเป็นเรื่องของสมถะภาวนา แต่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่า เห็นสัตว์สัตว์เน่า เห็นคนเป็นกระดูกเห็นสัตว์เป็นกระดูก มีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไปด้วยวิปัสสนาอย่างสูง มัวเล่นแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมันน่าเกลียดเห็นว่าโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนา ถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรมของร่างกาย มีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปทีละน้อยละน้อย แล้วในที่สุดมันก็สลายตัว จิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์วิปัสสนาญาณท่านมีนิดหน่อย เล่นเฉพาะสมถะภาวนาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปัสสนาเสียเวลานั้น ความจริงพระอาจารย์คือหลวงพ่อปานก็สอนบอกวิปัสสนา แต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียว ถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่า ขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสำหรับท่านท่านบันทึกท่านว่าอย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมาก ในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐาน แล้วก็มีวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการฌานเสื่อม สิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิด นั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้าม สตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรี เขาจะเข้ามาประเล้าประโลมด้วยเหตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ ในฉัน ถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วย ดีไม่ดีแกก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวัง แล้วก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคำป้อยอทั้งหลายเหล่านั้นคำชักชวน ความดีของเรามันจะด้วน ฌานจะสลายตัว ท่านตามบันทึกของท่านผู้เฒ่าบอกก็มากันหลายแบบ คนมากันหลายฐานะ เรียกว่าทุกอย่าง ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูง มากันทุกแบบท่านก็เฉย จะมายังไงก็ช่าง แต่มาโผล่หน้าเข้ามาทั้งเอาความพังคือว่าไอ้ร่างกายเน่าขึ้นมาตั้งไว้เป็นอสุภสัญญา จึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่า คนหน้าโง่อย่างนี้ไม่เคยพบ เพราะสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไล่เลี่ยกับท่าน เป็นสาวเพราะท่านก็กำลังเป็นหนุ่ม แล้วมีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบล้าน เอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินทั้งหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่ยุ่ง เอาหูเป็นนาตาไปไร่เขาพูดทางนี้ท่านก็ไปทางโน้นเขาพูดทางโน้นก็ทำเป็นทางนี้ถ้าไม่รู้ไม่ชี้เสีย เขาพูดมาน้อมมาในด้านของความรักระหว่างเพศท่านแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ แต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณ1 ปี เป็นอันว่าราชสีห์ไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าถ้าว่าอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บ ในที่สุดเธอก็เบื่อหน่ายถอยไปเอง แต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอ ยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทน ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำกาสุปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะ ท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่ จิตใจไม่น้อมไปตามนั้น ความสำคัญ ในความรักไม่มีทำให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคามีเป็นเรื่องของฌานโลกีเท่านั้น ท่านคุยให้ฟังว่าเจ้าฌานโลกีเนี่ยแม้มันต้องระวังมันจริงๆ เผลอไม่ได้ เผลอเมื่อไรอารมณ์แวบเข้ามาทุกที แต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นอันว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้ มาตุคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเอง ในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อย หนีเสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลา คนนี้หมดไปคนใหม่โผล่ขึ้นมาคนนั้นหมดไปคนนี้โผล่ขึ้นมา มีลีลาด้วยประการทั้งปวงถ้าอารมณ์ธรรมดาแล้วทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดอารมณ์ฌานแนวสุภกรรมฐานหนักขึ้น ยิ่งมีคนมากมาเท่าไหร่ เมื่อคนจะขึ้นกุฏิจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่ พิจารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมด เป็นอันว่าท่านชนะ เมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคือหลวงพ่อปาน เมื่อเห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลย ท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริง การชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้น เรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวัง กำลังฌานถ้าพลาดเมื่อไรเสือเมื่อนั้นเสือกัดตายเมื่อนั้น และหลวงพ่อปานก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมฐานกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทำกรรมฐานกองอื่นต่อไป ต้องใช้กรรมฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวเสียก่อนจงอย่าทิ้งของเก่า อย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อน เมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้วจึงจับของใหม่ต่อไป แล้วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้ นี่พระอาจารย์ท่านดีท่านบอกอย่างนั้น แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่า อาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือ ก็ขอตอบคำเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทำมาอย่างนั้นอาตมาไม่ขอวัดรอยท่าน จะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้น จะไม่จี้จุดเฉพาะเว้นไว้แต่ว่าท่านใด ถ้ามีความสามารถจะตัดสังโยชน์ได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็นนิมิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค มาฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักลัดๆจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อหลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้น ว่ากรรมฐานเก่าจะเกิด ท่านก็ระงับธรรมปีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นเมื่อไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏเมื่อนั้น ข้อนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องระวัง เมื่อนมัสการครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตน อย่าลืมว่าท่านผู้นี้ ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา คือคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มี ท่านพอใจเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ ท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งเครียดขัดสมาธิ ท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ได้นั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิ จะดูอะไรสักอย่างในสมัยที่มีความช่ำชองในอสุภกรรมฐาน ท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภไปเสียหมด อสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสกปรกเป็นภาคพื้น แม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสกปรกว่าไอ้สีสันวรรณะทั้งหลายนี่มันมาจากความสกปรก สิ่งที่เข้ามาแปดเปื้อนมันเป็นของสกปรก เนื้อด้ายที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อด้ายที่มาจากสกปรก ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายฝ้ายมันต้องมีพืชพันธุ์มาจากวัตถุธาตุคือปุ๋ยที่สกปรก ท่านเห็นแบบสุภกรรมฐานไปหมดมันก็เชื่องสบายแต่อย่าลืมฌานโลกีพังง่าย เมื่อระงับกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่น นอนเล่นแบบสบายๆพอใจสบายก็จับอสุภสัญญา คือจับอนาปานุสติพอทรงตัวพอจับพับมันก็ทรงตัวแล้วเสียเวลาไม่ถึง1 วินาที จากนั้นอธิกังปฏิกุลังกระดูกก็ปรากฏ ท่านก็กำหนดกระดูกว่าเป็นของไม่ดี มาตอนนี้ท่านบอกมีอารมณ์เคลิ้มนิด อารมณ์เคลิ้มไปนิดจิตพลาดจากกระดูกเผลอมีสภาพมันหลับวูบไปจุดหนึ่ง นั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัว หายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏ เมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่ง ชั่วขณะประเดี๋ยวเดียวจิตก็สว่างโพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้า คราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชำนาญ ในวิสุทธิมรรค ความจริงลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขามีความชำนาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมด พอดวงไฟปรากฏขึ้นท่านก็จับเตโชกสิณ จับเตโชกสิณอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณ2 โมงเศษตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ ท่านบอกเห็นแสงไฟปรากฏก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินัง ดูแสงไฟเพราะจิตเป็นฌานสี่อยู่แล้วเป็นของไม่ยากแสงไฟก็ปรากฏชัด มันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีเกือบจะเต็มท้องอากาศ ท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุคหนิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสัก10 นาที ไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิม แต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองแก่ท่านก็ภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวซะแล้วนี่เพราะสุภกรรมฐานเป็นฌานสี่อะไรมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กเหลืองเล็กน้อยเป็นขาว จากขาวทั้งหมดเป็นประกายพรึก เป็นอัปปนามสมาธิ ชั่วขณะเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกสิณทรงฌานสี่ อันนี้เป็นของเก่า ท่านบอกว่ากสิณเป็นฌานสี่ที่เขาเล่นกสิณเตโชกสิณอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่เอาว่ากัน7 วันให้มันช่ำใจ นึกขึ้นมาเวลาไหนคะแม้แต่ขณะเดินไปบิณฑบาตนึกถึงภาพกสิณก็ปรากฏชัด เป็นประกายพรึกแจ่มใส จะไปอาบน้ำท่าน้ำท่าน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกัน เวลานั่งอยู่อย่างนั้นก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมาห่างมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกสิณภาพกสิณก็ปรากฏชัดมีความช่ำ บังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้ เมื่อท่านเล่นกสิณกองเดิมจนชำนาญได้ถึงฌานสี่ทรงได้ตามเวลาภายใน7 วัน หลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกสิณทั้งหมด คือกสิณปฐวีกสิณเตโชกสิณเป็นการทรงตัวแล้วนั้นก็ปฐวีกสิณวายโยกสิณอาโปกสิณ โลหิตกสิณปิตกกสิณนีลกสิณ โอทาตกสิณอาโลกสิณอากาศกสิณ กสิณทั้งหมดอีก9 กองเสร็จภายใน1 เดือน เมื่อเสร็จภายใน1 เดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะ สามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้ แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ต้องคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัติ ทิ้งไว้ก่อน เรามาว่าสมาบัติแบกกันก่อนดีกว่าจะได้เป็นทุน ถ้าบังเอิญตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทมหันต์เมื่อไรเพราะอาศัยสมาบัติ8เป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ฉะนั้นท่านจึงจับกสิณกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวและเพิกกสิณนั้น และจับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ อากินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เนวสัญญานาสัญญายตนะท่านว่าอีนี่ทำยากหน่อย สามอย่างนั่นกล้วยกล้วยทั้งนั้นจับแผลบเดียววันเดียว คำว่าวันนี้ไม่ได้เต็มวัน วันเดียวเดียวก็อารมณ์ทรงตัว สำหรับวันเนวสัญญาสนาสัญญายตนะชักจะยุ่งยุ่งสักนิด เพราะคำว่าเนสัญญานาสัญญายตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญา สัญญาแปลว่าความจำความจำมีอยู่ทำว่าเป็นคนไม่มีความจำใครเขาด่าก็แกล้งไม่รู้ทำใจเฉยเหมือนกับสังขารุเปกขาญาณ ใครเขาชมก็ไม่สนใจ มันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่างมันทำให้คนไม่หนาว เอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลา มันจะร้อนใจเกินไปก็ไม่สนใจ อยากจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลก ร้อนเท่านี้ไม่สำคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สำคัญ เป็นอันไม่เห็นหน้าคนก็ทักทายปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจ ตามสบายของเขาเราเท่านั้นเป็นผู้ทำจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่อง ท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันเนวสัญญานาสัญญายตนะจริงๆมาประมาณ15 วันถึงชนะแน่นอน สามารถทรงกำลังจิตได้เป็นปกติ คราวนี้ก็เล่นฌาน จากฌานที่8ที่7ที่6ที่5ที่4ที่3ที่2ที่1ไล่ฌานที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8เล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้มันคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ ไม่เลือกเวลาว่ามันยังคล่องอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้1 เดือน ว่า1 เดือนนี้จะไม่เอาดีทางไหนจะเอาดีในทางชาตานเล่นฌานเข้าฌานตามลำดับฌาน และเข้าฌานสลับฌานคือเข้าฌานที่1แล้วเข้าฌานที่8ออกฌานที่8เข้าฌานที่2ออกฌานที่2เข้าฌานที่4ออกฌานที่4เข้าฌานที่7ว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่อง เมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ทรงตัว ก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติ8เมื่อคล่องในสมาบัติ8ก็มีความอิ่มใจ คิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ ถ้าเราสามารถตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร เราก็จะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้น สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทรงกำลังจะกายตามปกติตามอัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัย จงใช้กำลังใจอย่างท่านผู้เฒ่าผลที่พึงปรารถนาจะสมหวังกับท่านโดยประการทั้งปวงสวัสดี